MissionToPlutoPodcast. Let's get out of your orbit.
Time to Play เล่นให้เป็นเรื่องกับผมนายโปจิทักษพลศรีวชิราวัฒน์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Time to Play ตอนที่ 24 นะครับ แล้วก็ตามหัวข้อเลยครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของว่า ตายแล้วไปไหนสไตล์โลก pop culture ของพวกเรานะครับ ปริศนาข้อนี้น่าจะมีการตั้งคำถามกันตั้งแต่มนุษยชาติถือกำเนิดขึ้นมาเลยก็ว่าได้ โดยความเชื่อในแต่ละวัฒนธรรม แล้วก็แต่ละศาสนาเนี่ยก็มักจะพูดถึงเรื่องของโลกหลังความตายที่เป็นสถานที่อย่างนรกหรือว่าสวรรค์ บางศาสนาเราต้องใช้ผลของการกระทำในชาตินี้ แล้วกลับมาเกิดใหม่ บางศาสนาตายแล้วไปรอยังสถานที่พักหรือว่าสถานที่ลงโทษ จนกว่าจะถึงวันสิ้นสุดของกาลเวลา ปลายเส้นทางหลังก้าวเข้าสู่โลกแห่งความตายในแต่ละศาสนา แต่ละวัฒนธรรม ย่อมจะมีจินตภาพที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่สำหรับโลกของ pop culture การตายเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นสำหรับวันนี้ครับก็เลยอยากจะพาผู้ฟังทุกท่านนะครับ ร่วมดำดิ่งไปกับทฤษฎีโลกหลังความตายในหลากหลายสื่อที่พวกเราเสพกันอ๋อแล้วก็มีเตือนนิดนึงนะครับว่ามี spoil แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าทุกท่านพร้อมกันแล้ว ขอเชิญรับฟัง Time to Play ของเราในตอนนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยก็น่าจะเป็นคนคอเดียวกันนะครับ เสพสื่อต่างๆ มาผ่านทางนวนิยาย ดูหนังติดซีรีส์ใน Netflix อ่านหนังสือการ์ตูนหรือว่าเล่นเกมกัน ตายแล้วไปไหนเนี่ยที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆนะครับ โดยคนที่ติดตาม pop culture จากญี่ปุ่นอย่าง light novel มังงะ หรือว่าอนิเมะจากญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเห็นกันชัดๆเลยนะครับ กับทฤษฎีแรกนั่นก็คืออิเซไกหรือการกลับชาติมาเกิดใหม่ในโลกแฟนตาซีนั่นเอง ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆ เรามักจะเจอแนวแปลกๆนะครับ อย่างกลับชาติมาเกิดเป็นคิริเซียจากกันดั้มกลับชาติไปเกิดใหม่เป็นซิตี้ฮันเตอร์ย้ำฉา หรือว่าอะไรแปลกๆ อย่างไปเกิดใหม่เป็นตู้กดน้ำหรือว่าบ่อน้ำร้อนก็ตามนะครับ โดยคำว่าอิเซไกเนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าโลกอีกหนึ่งใบครับ มีการจำแนกไว้2แบบนั่นก็คืออิเซไกเทนอิและอิเซไกเทนเซ โดยเริ่มแรกนะครับอิเซไกเทนอิเนี่ยก็คือการไปโลกอีกใบโดยยังเป็นบุคคลเดิมอยู่ ยกตัวอย่างเช่น Re:Zero ครับที่ซูบารุเนี่ยออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ และอยู่ดีๆก็โดน warp ไปข้ามโลกไปยังโลกแฟนตาซีเอาดื้อๆเลย หรือว่าการ์ตูนแนวข้ามโลกไปเป็นผู้กล้าทั้งหลายเนี่ย ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นพล็อตที่ค่อนข้างจะ cliché กันตั้งแต่ยุค 80 นั่นแหละครับ ส่วนอีกหนึ่งคำนั่นก็คืออิเซไกเทนเซ คือความหมายที่เราจะพูดกันในเรื่องของโลกหลังความตายนี่แหละครับ เมื่อคนเราตายไปจากโลกนี้ เราก็จะถูกส่งไปกำเนิดใหม่ยังโลกอีกใบหนึ่ง ซึ่งจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับโลกนี้ หรือว่าสังคมที่เราใช้ชีวิตอยู่ในชาติภพที่ผ่านมา โดยมากนะครับจะเป็นแนวแฟนตาซี หรือว่ามีกลิ่นอายของแฟนตาซีเคลือบอยู่ ตัวเอกจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือได้รับพรจากพระเจ้า ให้มีความสามารถพิเศษต่างๆ เรียกได้เลยนะครับว่าบางคนเนี่ยเกิดมาก็ stat 999 กันแล้วนะฮะเท้าติดแสงกันตั้งแต่เกิดกันเลยทีเดียว แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ความรู้หรือว่าประสบการณ์ที่จดจำได้จากชาติก่อน เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฝึกฝนและพยายามที่จะมาเป็น someone ในโลกแฟนตาซีนั้นอ้อแล้วก็ต้องมีทรัคสั่งด้วยนะครับ คือการถูกส่งไปต่างโลกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือโดนรถบรรทุกชนนั่นเองฮะสำหรับการตายแล้วไปไหนก็ไปต่างโลกไง ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องอย่างเกิดมาชาตินี้พี่ต้องเทพ ทางช่อง Muse Thailand บน YouTube นั่นแหละครับ ซึ่งกระแสอิเซไกเอาจริงๆแล้วช่วงที่ผ่านมานะฮะ จากที่ผ่านตามา ก็อาจจะเรียกได้ว่าเรื่องนี้เป็นตัวจุดกระแสเลย คือแนวเกิดใหม่อิเซไกเนี่ย คือสำหรับเรื่องนี้มากันตั้งแต่ตอนยุค light novel ประมาณ 6 ปีที่แล้วนู่นเลยนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการตอกย้ำด้วยสไตล์อิเซไกในรูปแบบต่างๆ อย่างการ์ตูนเรื่อง Re-Monster จากค่าย Deck Press หรือว่าเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้ว ซึ่งสามารถที่จะรับชมกันได้นะครับผ่านทาง Netflix หรือว่าหาการ์ตูนดู หรือว่าจะเป็น light novel มาอ่านก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีการตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยค่ายลักพิมพ์นั่นเองครับ เรียกได้เลยนะว่าแนวอิเซไกเนี่ยมาเป็นช่วงรอยต่อจากนวนิยายแนวติดอยู่ในเกมที่ได้รับความนิยมในช่วงต้นยุค 2010 เลยก็ว่าได้ครับ กระแสของอิเซไกเนี่ยแรงระดับที่ว่าประมาณปี 2017 เนี่ยงานประกวด light novel เฟ้นหานักเขียนหน้าใหม่ของสำนักพิมพ์คาโดคาวะถึงกับแบนเลยนะครับไม่ให้ผู้สมัครเนี่ยส่ง light novel แนวอิเซไกเข้ามาประกวดกันเลยทีเดียว ตายแล้วไปไหนในรูปแบบต่อไปนั่นก็คือ ตายแล้วกลับไปหลอมรวมจิตหรือว่าวิญญาณณที่แห่งใดแห่งหนึ่ง รวมกันกลายมาเป็นก้อนเดียวประหนึ่งเหมือนกับเมื่อกายหยาบลาโลกไปกลายเป็นธุลีดินกายละเอียดของเราก็จะกลับสู่ต้นกำเนิดหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว อันเนี้ยจากที่อ่านมานะครับก็จะเป็นแนวคิดเดียวกับเรื่อง Star Wars ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นไซไฟขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าที่พูดคุยกับหลาย ๆ ท่านกันมาเนี่ย มันคือคอนเซปต์ของ Nature World of Force หรือว่า One with the Force นั่นเอง เมื่อร่างกายหยุดทำงาน จิตวิญญาณจะก้าวเข้าสู่โลกหลังความตาย ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือว่าเผ่าอะไรก็ตาม โอเค ถึงแม้ว่าภายหลังเนี่ยไกวคอนจินครูของโอบิวันจะเป็นเจไดคนแรกเลยนะครับ ที่กลับออกมาได้แล้วก็กลายมาเป็น Force Ghost ร่างฟ้าๆแล้วก็สอนเทคนิคนี้ให้กับโอบิวันแล้วก็โยดานั่นเอง แต่ว่าในแนวคิดนี้นะครับว่าหลังจากที่เราตายแล้ววิญญาณเราจะหลอมรวมกันเนี่ยก็ถูกใช้ในหนังการ์ตูนแล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายอย่าง Final Fantasy VII ที่พูดถึง Life Stream พลังงานของโลกที่ทุกชีวิตล้วนแล้วแต่ถูกถักทอไว้เป็นพลังงานหมุนเวียนเพื่อสร้างชีวิตใหม่ การที่บริษัทชินระคอมพานีพยายามจะดึงพลังงานนี้ออกมาใช้เลยเป็นการทำร้ายโลกใบนี้อย่างทารุณและก่อให้เกิดกลุ่มก่อการร้าย Avalanche ขึ้นมาโอเคครับถึงแม้ว่า จะโดนคนล้อๆกันนะฮะว่าจริงๆแล้ว Life Stream คือมีหยกก็ตาม แนวคิดการหลอมรวมนี้ก็ยังกล่าวถึงในช่วงตอนจบของอีวาในภาค The End of Evangelion ด้วย ขณะที่เกิด Third Impact ขึ้นแน่นอนนะครับว่าทำเอาไม่กล้าดื่มน้ำส้มไปพักใหญ่ๆกันเลยทีเดียวฮะ ถ้าฝั่งหนังนะครับชัดเจนสุดเลยนั่นก็คือเรื่องอวตาร คืออวตารของเจมส์คาเมรอนนะฮะไม่ใช่การ์ตูนทาง Cartoon Network ที่ใช้พลังธาตุกันนะครับ ความเชื่อของชาวนาวีที่เป็นชนเผ่าในเรื่องนี้คือเมื่อตายไปให้ทำพิธีด้วยการนำร่างเนี่ยไปเชื่อมกับต้นไม้แห่งชีวิตเพื่อที่จะอัปโหลดความทรงจำแล้วก็ประสบการณ์กลับสู่ต้นกำเนิดหลอมรวมกันกลายมาเป็นหนึ่งเดียวกันซึ่งถือว่าเป็นทฤษฎีการตายนะครับที่สุดท้ายแล้วเนี่ยปลายทางของพวกเราก็จะหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ตายแล้วไปไหนในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือตายแล้วไปสู่โลกความเป็นจริงอันนั้นนั่นน่ะแนวคิดนี้นะครับได้รับอิทธิพลหลักๆเนี่ยมาจากหนังระดับตำนานขึ้นหิ้งในปี 1999 จากเรื่อง The Matrix ครับอธิบายสั้นๆเลยนะครับเป็นเรื่องราวของโลกที่ใช้ชีวิตกันอยู่อย่างปกตินะครับแต่ว่ามิสเตอร์แอนเดอร์สัน พระเอกของเรื่องนี้กลางวันเนี่ยเขาใช้ชีวิตในฐานะของโปรแกรมเมอร์แต่ว่ากลางคืนเขาคือแฮกเกอร์ตัวฉกาจนามว่านีโอ และวันหนึ่งครับเขาไปค้นพบกับความลับของโลกใบนี้เข้าจนทำให้ถูกตามล่าและถูกช่วยเหลือจากกลุ่มแฮกเกอร์ลับที่ยื่นข้อเสนอไปว่า จะทานยาเม็ดสีฟ้าแล้วกลับไปใช้ชีวิตประจำวันปกติ หรือจะทานยาเม็ดสีแดงละทิ้งทุกอย่างแล้วรับรู้ความจริงของโลกใบนี้แน่นอนนะครับว่าในเมื่อเป็นหนังเนี่ยก็ต้องเลือกทานยาสีแดงอยู่แล้วครับ นั่นทำให้เขาเนี่ยถูกตัดการเชื่อมต่อจากโลกไปสู่โลกที่แท้จริงโลกในอนาคตที่มนุษย์พ่ายแพ้สงครามให้กับหุ่นยนต์ท้องฟ้าที่มืดมิดอันเป็นผลพวงจากการทำสงครามของฝ่ายมนุษย์ที่พยายามจะตัดพลังงานแสงอาทิตย์ของฝ่ายหุ่นยนต์แต่ไม่สำเร็จ ฝ่ายหุ่นชนะและพลังงานที่ฝ่ายหุ่นยนต์เลือกใช้นั่นก็คือพลังงานจากมนุษย์ แต่จะเลี้ยงไว้เป็นฟาร์มมนุษย์ก็ได้ผลลัพธ์ทางพลังงานที่ไม่สมบูรณ์จึงขังมนุษย์ทุกคนเอาไว้แล้วก็มีสายป้อนข้าวป้อนน้ำให้สติสัมปชัญญะอยู่ในโลกเสมือนที่ถูกเรียกว่าแมทริกซ์นั่นแหละครับ และเรื่องราวต่อจากนั้นคือการต่อสู้เพื่อกอบกู้มนุษยชาติ โดยคอนเซปต์ที่มาจาก Matrix นี้นะครับ ก็จะมีอิทธิพลกับสื่อต่างๆ มากมาย จนถึงหนังแล้วก็ซีรีส์ต่างๆ ที่ใช้โลกทัศน์แนวนี้ จนเป็นที่มาของแนวคิดที่ว่า หรือชีวิตที่เราอาศัยอยู่ณขณะนี้ คือโลกจำลอง เมื่อเราตายไปก็จะกลับสู่โลกความเป็นจริง ชีวิตอาจจะเป็นแบบทดสอบเป็นเครื่อง simulator ขนาดใหญ่ ที่ทำให้เราเนี่ยพร้อมไปสู่โลกที่แท้จริงครับ ซึ่งแนวคิดนี้นะฮะก็สอดคล้องกับแนวคิดที่เรียกได้ว่ามีมาเป็นร้อยปีแล้วนั่นก็คือ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยชีวิตคือความฝันครับ โดยเรื่อง Matrix เนี่ยก็ดัดแปลงแนวคิดนี้มาเป็นโลกจำลอง จึงเป็นการสานต่อแนวคิดให้มีความเข้ากับบริบทสังคมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ทฤษฎีต่อมา ตายแล้วไปไหน ตายแล้วไม่ไปไหน ใช้ชีวิตเป็นลูป อันนี้ไม่ใช่ multiverse หรือว่าทฤษฎีโลกคู่ขนานนะครับ รวมไปถึงไม่ใช่ทฤษฎีย้อนเวลาด้วยนะฮะ แต่เป็นชีวิตของเราที่อาศัยอยู่นั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นวัฏจักร เป็นลูปที่ไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อชีวิตดับลงก็จะกำเนิดขึ้นใหม่ครั้งหนึ่ง เป็นคนเดิมแบบเดิม แต่อาจจะแตกต่างกันในรายละเอียด เช่น ชาตินี้ไว้ผมยาว ชาติต่อไปชาติหน้ายังเป็นคนเดิม แต่อาจจะเปลี่ยนมาไว้ผมสั้นแทน การตัดสินใจ การกระทำและผลลัพธ์ก็เช่นกันครับ ถ้าในชีวิตลูปนี้เราตัดสินใจแบบหนึ่ง ผลลัพธ์ก็อาจจะมาเป็นแบบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าในลูปถัดไป เราตัดสินใจทำอีกแบบ ผลลัพธ์นั้นก็อาจจะแตกต่างกันออกไป ถ้าเลือกที่จะกอดเธอไว้วันนั้น ชีวิตมันจะเปลี่ยนแปลงไปไหมนะ แต่ที่ว่ามาทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นเส้นเรื่องแบบเส้นตรงนะฮะไม่ใช่ parallel หรือว่าเป็นโลกคู่ขนานที่เดินไปพร้อมๆกัน ซึ่งเป็นคอนเซปต์นะครับที่เราเห็นได้จากเกมอย่างฮิกุราชิโนะนาคุโคโรนิหรือชื่อไทยนั่นก็คือยามเมื่อเหล่าจักจั่นกรีดร้อง หรือบางที่ก็อาจจะรู้จักกันในนามของแววเสียงเรไรนั่นเองนะครับ เรื่องราวของหมู่บ้านฮินามิซาวะตัวเอกเคอิจิ เป็นเด็กที่ย้ายจากเมืองหลวงสู่หมู่บ้านอันสงบสุขนี้ ได้พบกับเพื่อนใหม่ๆ มากมาย ความสุขสนุกสนานมีทุกวันณหมู่บ้านชนบทแห่งนี้ เรียกได้ว่ามีชีวิตที่สดใส รายล้อมไปด้วยสาวๆน่ารัก ในบรรยากาศชนบท ฟังแบบนี้คิดว่าจะเป็นแบบเรื่องราวใสๆใช่ไหมครับ อันนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่หน้าฉากของเรื่องราวนี้เท่านั้นครับ เพราะว่าเมื่อเรื่องดำเนินมาถึงวันเทศกาลวัตนางาชิ ซึ่งเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองเทพผู้ปกป้องหมู่บ้าน ในช่วงที่ผ่านมา ในตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ ในงานเทศกาลนี้จะมีคดีฆาตกรรมอย่างทารุณเกิดขึ้นหนึ่งคดี และคดีคนหายสาบสูญอีกหนึ่งคดี และเมื่อเทศกาลมาถึงในปีนี้ ชะตากรรมอันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็บังเกิดขึ้น ทั้งตัวเกมนะครับแล้วก็อนิเมะเนี่ยจะพูดถึงเนื้อหาในแต่ละลูป เมื่อมีคดีเกิดขึ้นก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งเป็นประจักษ์พยานกับเหตุการณ์ทั้งหมดเวียนว่ายตายเกิดในกระแสแห่งกาลเวลานี้พยายามจะหยุดยั้งคดีในแต่ละลูปแต่ไม่สำเร็จครับ เวียนว่ายอยู่อย่างนั้นเกิดและดับไปแม้ว่าจะมีความต่างในรายละเอียดของคดีในแต่ละลูป แต่จุดจบก็แทบจะไม่แตกต่างกัน โอเคคือมองในรูปแบบของเกมมันก็เหมือนกับจะเป็น route นะฮะคือแต่ละ route เนี่ยที่เข้า bad end ก็จะจบไม่สวยละครับแต่ในทางกลับกันครับมันคือทฤษฎีการใช้ชีวิตแบบ loop มีการ reset จักรวาลหรือว่ากลายมาเป็นเส้นทางของเวลาที่ล้วนแล้วแต่จะกลับมาบรรจบกับเหตุการณ์เดิมๆเสมอ นอกจากเกมแล้วก็อนิเมะก็ยังมีเกมอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับอย่าง Mortal Kombat คือซีรีส์นี้ถ้าเกิดว่าเล่นแล้วงงๆเรื่องเนื้อเรื่อง คือ เท่าที่ไปหาข้อมูลมามันมีการ reset จักรวาลนะครับภาคล่าสุดนี่น่าจะเป็นการ reset จักรวาลรอบที่5หรือว่ารอบที่6แล้วล่ะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีภาพ flashback ของเรเดนกับลูแคงสู้กันในชาติภพต่างๆและผลลัพธ์ในแต่ละ loop นั้นก็จะแตกต่างกันออกไป หรือว่าเรื่องอย่าง Edge of Tomorrow นะฮะที่เป็นการใช้ชีวิตแบบ loop เกิดตายวนเวียนไปอย่างนั้นนะครับจนกว่าจะจัดการบอสใหญ่ได้รวมไปถึงเพิ่งดู trailer มาเลยนะฮะกับหนังที่จะเข้าเดือนเมษายนนี้นั่นก็คือเรื่อง Boss Level ครับอันนี้ก็น่าดูกันมาก ไปกันต่อครับวันนี้ยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับกับตายแล้วไปไหน ตายแล้วกลับชาติมาเกิดใหม่ซึ่งอันนี้นะครับก็จะตรงกับความเชื่อทางพุทธของเรานะครับ ที่ทุกคนเนี่ยเมื่อตายไปแล้วก็จะกลับมาเกิดใหม่ครับชาติภพต่อไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกรรมดีหรือว่ากรรมชั่วที่ประพฤติไว้ในชาติที่แล้วนะครับแล้วก็จะส่งผลลัพธ์กับชาติภพต่อไปหนังที่อธิบายแนวคิดนี้ออกมาเป็นรูปธรรมที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งรวมไปถึงยังถูกหยิบยกมาใช้สอนในวิชาภาพยนตร์ในมหาวิทยาลัยนั่นก็คือเรื่อง Cloud Atlas ครับ ที่ว่าด้วยชาติภพต่างๆใน6ยุคตั้งแต่ยุคต้นศตวรรษที่20ไปจนถึงอนาคตอันไกลโพ้นที่ตัวละครทุกตัวเนี่ยจะมีเรื่องราวในชาติภพของตัวเองและการกระทำในทุกชาติภพจะส่งผลไปถึงสิ่งที่ได้รับในชาติต่อๆไปครับและสุดท้ายวัฏจักรของบ่วงกรรมก็จะกลับมาบรรจบกันอีกครั้งเป็นเรื่องที่อธิบายเส้นเรื่องได้ลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่า การที่เราได้เห็นนักแสดงคนเดียวกันเล่นในชาติภพต่างๆ โดยจะมีการเมคอัพแต่งหน้าที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละยุคสมัยทั้งเพศแล้วก็เชื้อชาติด้วย อันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่แนะนำให้ทุกท่านไปดูกันนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการกลับชาติมาเกิดใหม่ในรูปแบบของวิทยาศาสตร์ล่ะครับ หนังอีกเรื่องหนึ่งที่ให้คำจำกัดความเรื่องนี้นั่นก็คือ Jupiter Ascending ที่กล่าวว่าแท้จริงแล้วเผ่าพันธุ์ของมนุษยชาติกำเนิดขึ้นมาหลายล้านปีแล้ว และมนุษย์บนโลกคือผลผลิตที่ถูกเพาะเอาไว้เท่านั้น สิ่งมีชีวิตเมื่อมีการสืบพันธุ์จะมีการผลิตซ้ำ และจะผสานหน่วยพันธุกรรมหลอมรวมกันกลายมาเป็นคนใหม่ขึ้นมาทำให้มีรหัสพันธุกรรมที่ไม่เหมือนกัน แต่มันจะเป็นยังไงครับ ถ้าวันหนึ่ง หลังจากผ่านมาเป็นล้านล้านปี แล้วก็มีมนุษย์ที่กำเนิดออกมา โดยมีพันธุกรรมทั้งหมดเหมือนกับคนที่เคยอาศัยก่อนหน้านี้แล้ว จะนับว่าเป็นมนุษย์คนเดียวกันได้ไหม หรือเราจะนับว่าเป็นการกลับชาติมาเกิดใหม่ได้หรือไม่ แล้วมันจะเป็นยังไง ถ้ารหัสพันธุกรรมนั้น ไปตรงกับจักรพรรดินีของจักรวรรดิที่ครองจักรวาลนี้อยู่ ก็ถือนะครับว่าเป็นแนวคิดของหนังสองเรื่องที่น่านำมาขบคิดกันว่าด้วยเรื่องของการกลับชาติมาเกิดใหม่นะครับ แต่หลังจากการกลับชาติมาเกิดใหม่แล้วเนี่ย ในวรรณกรรมต่างๆ ทางซีรีส์เกมการ์ตูน ก็จะมีการวาดภาพของโลกหลังความตาย เป็นแดนคั่นระหว่างโลกของคนเป็นและปรภพที่แตกต่างกันออกไป ตายแล้วไปไหน ไปยังพื้นที่เขตแดนที่อยู่ระหว่างโลกคนเป็นและโลกคนตายครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีการวาดภาพเรื่องของโลกหลังความตายในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางก็จะหยิบยกนรกกับสวรรค์ออกมาวาดตีความในรูปแบบของตัวเอง อย่างแอนิเมชันเรื่อง Bleach หรือว่า God Eater นะครับ ที่จะวาดโลกของหลังความตายที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่ามาดูคอนเซปต์แปลกๆกันบ้าง พื้นที่ดินแดนระหว่างคนเป็นและคนตาย อย่าง Beach ของเกม Death Stranding โดยเด็ดพ่อฮิเดโอะโคจิมะนะฮะ ที่ผู้วายชนแต่ละคนเนี่ยก็จะมี beach ที่แตกต่างกันออกไป บ้างเป็นดินแดนอันสงบสุข บ้างเป็นชายหาด บ้างเป็นสนามรบในยุคสมัยต่างๆ แอนิเมชันเรื่อง Death Parade ก็จะเป็นบาร์เล่นเกมนะครับ ที่ตัดสินว่าวิญญาณของผู้ล่วงลับนั้นเนี่ยสมควรที่จะขึ้นสวรรค์หรือว่าลงนรก ไม่ใช่ผู้ชนะนะครับที่จะได้ขึ้นสวรรค์ แต่เป็นระหว่างการเล่นที่วิญญาณจะค่อยๆระลึกถึงกรรมที่เคยทำเอาไว้ในชาติก่อน เรื่องต่อมาที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องชิโยคุโช หรือที่ว่าการความตาย สถานที่ที่เหมือนกับศูนย์ราชการทั่วๆไปครับ แต่ว่าที่แห่งนี้เนี่ยจะเป็นเขตแดนก่อนที่จะส่งขึ้นสวรรค์หรือลงนรก ที่วิญญาณเนี่ยจะต้องไปเดินเรื่องทางเอกสาร ยื่นคำร้องต่างๆ เพื่อจะไปสู่ภพต่อไป โดยยมทูตทุกคนจะเป็นวิญญาณของผู้ที่ถูกประหารชีวิต โดยเรื่องราวก็จะเล่าถึงชาติภพต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของวิญญาณที่มาถึงตรงนี้ รวมไปถึงการที่จะได้ระลึกถึงสิ่งที่เคยทำเอาไว้ หรือว่าเรื่องราวของยมทูตแต่ละตน ว่าเคยทำอะไรเอาไว้ แล้วทำไมถึงต้องกลายมาเป็นยมทูตครับ อนิเมะเรื่องต่อมาคืออนิเมะในตำนานที่ทำให้หลายคนเนี่ยหลั่งน้ำตากันมานักต่อนักกับเรื่อง Angel Beats ที่ฉากหน้าเหมือนการ์ตูนแนวใช้ชีวิตประจำวันของเหล่านักเรียนมัธยมปลาย แต่แท้ที่จริงแล้ว มันก็คือแดนที่เชื่อมกันระหว่างโลกคนเป็นและโลกคนตายครับ ที่วิญญาณจะค่อยๆระลึก และเดินทางไปสู่ปรภพอย่างสู่สุคติ หรือเรื่อง The Uncanny Counter ทาง Netflix นะครับ ที่พูดถึงยุง พื้นที่ที่เชื่อมระหว่างคนเป็นและคนตาย เพื่อรับการตัดสินก่อนที่จะเข้าสู่ปลายทางของวิญญาณ แต่ปีศาจจากเขตแดนของยุงที่เข้าไปสิงสู่มนุษย์แล้วก็ก่อเรื่องทำให้เหล่าผู้พิทักษ์ที่ถูกเรียกว่าเคาน์เตอร์ ต้องใช้พลังเหนือมนุษย์ออกมากำจัดให้สิ้น ทฤษฎีโลกหลังความตายนะครับ ตายแล้วไปไหน จากนี้ไปเนี่ยอาจจะฟังดูโหดร้ายกันนิดนึงนะครับ กับตายแล้ว กลายไปเป็นพลังงานที่ถูกกลืนกิน จะพบกันได้นะครับ จากเกมอย่าง Doom ครับ มิตินรกที่เปิดออกมา แล้วเหล่าปีศาจออกมาไล่เข่นฆ่าผู้คน เพื่อนำวิญญาณไปเป็นพลังงาน หรือเกมซีรีส์ Warhammer 40K ที่เมื่อตายไปวิญญาณจะเข้าสู่ประตูวาร์ปแรกเริ่มเดิมทีก็จะเป็นสถานที่ที่ให้วิญญาณได้พักผ่อนครับ แต่กาลเวลาผ่านไปหลังจากเกิดศึกสงคราม ได้กลายมาเป็นแหล่งรวมพลังชั่วร้าย และปนเปื้อนวิญญาณอื่น จนกลายมาเป็นพิภพมัจจุราชที่พร้อมที่จะทำลายทุกสิ่ง วิญญาณถูกทรมานไปจนถึงแก่น และถูกกลืนกินโดยเทพแห่งเคออส ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับซีรีส์ 40K นี่ก็ดูเหมือนจะคุณภาพชีวิตก็จะดูบัดซบมากๆนะฮะ พอตายแล้วก็ดูแอบลำบากกว่าเดิมอีกนะฮะเนี่ย โอเคครับ มาเข้าสู่ช่วงท้ายๆกับแนวคิดโลกหลังความตายกันบ้าง อย่างในนวนิยายหรือว่าแอนิเมชันสายไซไฟเนี่ย ก็จะพูดถึงเรื่องราวของการตายกัน หลายเรื่องครับตั้งคำถามกับโลกหลังความตาย ในฐานะของการอัปโหลดความทรงจำใส่ในอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่ง อย่างหนังเรื่อง Transcendence ที่นำจิตใจแล้วก็ความทรงจำเนี่ยอัปโหลดไปยังระบบคอมพิวเตอร์ แบบนั้นยังนับว่ามีชีวิตอยู่ได้ไหม หรือนับว่าคอมพิวเตอร์นั้นคือโลกหลังความตายได้หรือไม่ ซึ่งแนวคิดนี้นะครับก็ถูกตั้งคำถามอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันกับเกม Cyberpunk ครับที่อัปโหลดความคิดเอาไว้ในโลกของอินเทอร์เน็ตเพื่อที่ทำให้ตัวของคนคนหนึ่งยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ในโลกนั้นได้หรือว่าเรื่อง Altered Carbon ซีรีส์บน Netflix ที่มนุษยชาติคิดค้นอุปกรณ์ที่เรียกว่า Stack ที่สามารถเก็บความทรงจำไว้ได้สามารถอัปโหลดความทรงจำและสลับ Stack ไปยังร่างอื่นที่ถูกเรียกว่าเปลือกและถ้าเกิดว่าเปลือกนั้นสิ้นชีพไปแต่ Stack ยังคงอยู่เราก็สามารถที่จะไปสวมในร่างอื่นๆได้ และชีวิตหลังความตายนั้นจะเป็นของใครครับ ร่างที่เป็นเปลือกนั้นหรือความทรงจำที่ถูกบันทึกเอาไว้ใน Stack รวมไปถึงแนวคิดอย่างถ้าเกิดว่า AI ล่ะครับ AI เกิดตายไปแล้วจะไปไหน เป็นคำถามที่ถูกตั้งไว้ในวรรณกรรมไซไฟยุคเก่าแก่กันเลยทีเดียวนะครับอย่างเรื่อง I, Robot ในปี 1939 แล้วก็ถูกดัดแปลงมาเป็นหนังในปี 2004 ครับถ้าหุ่นยนต์เกิดมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วมีสติการหยั่งรู้การมีตัวตน การที่หุ่นยนต์นั้นพังไป จะกลายเป็นการตายไหมหรือ ข้อมูลความทรงจำที่ถูกบันทึกไว้จะไปไหน รวมไปถึงแนวคิดนี้ก็ถูกพูดโดยเช่นเดียวกันนะครับกับซีรีส์อนิเมะอย่าง Sword Art Online ครับในช่วงเนื้อเรื่องล่าสุดที่คิริโตะพระเอกของเรื่องเนี่ยเข้าไปติดอยู่ในโลกของ AI เพื่อที่จะตามหา AI สมบูรณ์แบบและถ้าเกิดว่า AI นั้นเกิดเสียชีวิตไป เป็นเพียงแค่ข้อมูลที่หายไป หรือว่าถูกเก็บเอาไว้ หรือว่ามันจะหายสาบสูญไปตลอดกาล และสุดท้ายครับการ์ตูนที่พูดถึงเรื่องของยมทูตแต่กลับใช้ทฤษฎีการตายที่เรียบง่ายที่สุดนั่นก็คือ Death Note ถึงแม้ว่าโลกของ Death Note จะมีเหล่ายมทูตแต่ในระบบนิเวศของโลกใบนั้นยมทูตไม่ได้มาเพื่อนำทางวิญญาณสู่ปรภพ แต่มาเพื่อดึงอายุขัยของมนุษย์มาเพิ่มให้กับตัวเองเท่านั้นส่วนมนุษย์เมื่อตายไปวิญญาณก็จะดับสูญลงตรงนั้นไม่มีความมืดหรือแสงสว่าง ไม่มีสวรรค์หรือนรก ไม่มีสิ่งใด ที่รอคอยอยู่หลังโลกแห่งความตายนั้นเลย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตายแล้วไปไหนในโลกของ Pop Culture จากการ์ตูนเกมหนังหรือว่าทีวีซีรีส์ที่เรารับชมกัน สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับจริงๆแล้วทางผมเองเนี่ยก็มีการเปิดห้องในแอปพลิเคชัน Clubhouse นะครับที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบเสียงบน iOS แล้วก็ได้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาช่วยกันพูข้อมูลช่วยกันออกความคิดเห็นนะครับสำหรับพอดแคสต์ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมแชร์ข้อมูลกันอย่างทางคุณเนสตันคุณเมโซวาไรตี้คุณรินลิลลี่คุณรินริริรินคุณแบงค์เบญจพล คุณ DJNY นักวาดผู้สร้างตำนานมีหยกครับ และอีกหลายๆท่านที่ด้วยความเคารพครับ จดชื่อไม่ทันต้องกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับ และคิดว่าก็คงจะมีห้องที่จะมาพูดคุย แลกเปลี่ยนข้อมูลกันทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ติดธุระอะไร แล้วก็วันนี้นะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ถ้าทุกท่านชอบเนื้อหาแบบนี้ เราคือเพื่อนกันครับยังไงก็ตามเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
MissionToPlutoPodcast. Let's get out of your orbit.
Time to play เล่นให้เป็นเรื่อง